บาเย่กว่า
บาเยกว่าแล้ว
<laughs> เอาหอยอะ
อืม
ไปทำเป็นแบบเป็นครีมซอสอะ
รอไปย่างครับ
มาแล้วนะคะทุกคนเป็นเมนูที่แบบ
อร่อยมาก อืมอืมพูดในร้านเก้าแล้ว
ร้านกาโคตรอร่อย
เราบ้านเอาชื่อเอาชื่อจุดจุด มีบ้านผีสิงจริงๆด้วย ใครอยากเข้าไปดูบ้านผีจีนบ้าง ดูเบียร์ที่นี่ อะไรเนี่ยยี่สิบบาทสิบห้าบาท
บ้าไปแล้วอะ
กระป๋องละสิบบาทนะครับผม
รีบกลืน โอเค
อ้าวสวัสดีครับผม
สวัสดีวัยรุ่น
สวัสดีวัยรุ่นครับ ตอนนี้เราเอ่ออยู่กันที่
<laughs>
Kunming แล้วนะครับ หรือว่า Kunming South นะ ถ้าเรียกแบบตามรถไฟฟ้านะ เรามาลงรถไฟฟ้าที่ Kunming South เพื่อที่จะมานอนพัก เพื่อที่จะไปกุ้ยอะไร กุ้ยโจว
กุ้ยหยาง
อ๋อ เพื่อที่จะไป
ในในมณฑลกุ้ยโจว
กุ้ยหยางในมณฑลกุ้ยโจวนะครับผม
อ่าอ่า
ซึ่ง ที่ที่เราพักเนี่ย ผมก็จองแบบรวดเร็วนะ ไม่ได้แบบดูอะไรมากเนาะ ห่างจาก
อ่าฮะ
ห่างจากรถไฟฟ้าประมาณสองกิโล
อ่า
มันติดกับมหาลัยเลย
อ่ามันติดกับมหาลัย
ใช่ใช่ไม่ได้ดู
มหาลัย Kunming normal อ่ะเขาเขียนอย่างนั้นอะ <laughs> คุณหมิงปกติอะ
อ๋อโอเค เนี่ยเรานอนอยู่ตึกเนี่ยครับ อ่าจะอยู่ชั้นแปดนะที่เรานอน ตอนแรกก็หา reception ไม่เจอหรอก
<laughs> อีกแล้วนะ
เออ แล้วแบบเหมือนที่เนี่ยเขาไม่มีต่างชาติมาพักอะไรเลยอะแบบเหมือนกด
อ่าอ่าอ่า
WeChat ไปเนี่ย ไม่อะไม่ตอบไม่อะไรเลย
เออเออ
ก็เลยแบบพอแบบคุยวีพอบอก WeChat เขาไปเนี่ย เราต้องแปลกดแปลให้เขาอีกอะเหมือนแบบเขายังไม่รู้ว่ามันแปลได้อะแสดงว่าเขาไม่เคยรับคนต่างชาติที่นี่เลยเดี๋ยวพาไปดูนะว่า
เออ อ่าผู้ชาย
แหล่งเขาเรียกว่าแหล่งแหล่งมหาลัยแล้วกันเออแหล่งวัยรุ่นปกติเห็นแต่คนแก่ๆเนาะแหล่งวัยรุ่น
แหล่งวัยรุ่นเนาะอ่า <laughs>
เป็นยังไงบ้างเนาะร้านอาหารแล้วก็
เออ
สไตล์วัยรุ่นนะ
ใช่
หน้าตาสไตล์การแต่งตัวนะ
เออดูเจริญหูเจริญตาทั้งคู่
ของเออ เจริญหูเจริญตากันหน่อยแต่ว่าเขาเจริญนะดูอยู่ร้านดูเลินเลินดิ
ใช่ร้านนี้
เออตอนแรกมาแบบดูแบบ โอ้ผิดคาดหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยนะ
อุ้ยเธอมันนะ
เบเกอรี่เหรอเค้กเหรอ โอ้ไฟมันกระพริบนิดนึงนะเฮิร์ตมันน่าจะไม่โอเค อืม อ่าสวัสดีครับ
มหาลัยเขาน่าจะเปิดเลยเนาะ
เออตอนตอนแรกคิดว่าคิดผิดนะว่าแบบโอ้โหมันดูแบบ มันดูแบบเซ็งๆอ่ะดูเหมือนไม่มีอะไรอ่ะ
โอ้แต่ว่าพอ
ดูแบบ ดูไม่มีอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่จะลงใจโอ้ยดูร้านนี้เหมือนเพิ่งเปิดนะ
อ๋อนี่ไงเต
ร้านกู๊ดทีนะครับผมกู๊ดมีนะ
เตที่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 มันเป็นซีรีส์ไงคือเนี่ย
อ๋อที่เป็นซีรีส์ที่หนูกินแล้วเนาะ
ใช่ที่น้องลูกบอกว่าจริงๆมันเป็นซีรีส์ดังแต่ว่าแค่หนูไม่ได้ดูเออเขาเขาเรียกว่าอะไรเป็นการ์ตูนอ่ะ
เออเออ ใช่ใช่มันเป็นตัวการ์ตูน
อ่าเป็น
เฮ้ยแสดงว่าเขาเพิ่งมาเปิดสาขาที่นี่นะ
อ๋อ
ดูดิมีมีเนี่ยมีดอกไม้มีลูกโป่งเห็นไหม
อ๋อเออใช่ใช่
เออซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหรอ
อ่า
ไม่รู้นะไม่รู้นะเห็นว่ามันเป็นหนึ่งกับหนึ่ง
เป้ที่นู่นก็หนึ่งแถมหนึ่งแต่ว่าเราไม่ได้สั่งไอ้
ใช่ปะ อ๋อไม่ได้สั่งตัวโปรโมชั่นเขาโอเค
เมนูนั้น
เป็นไงแม่วัยรุ่น
คือเด็กๆรุ่นนี้จะเป็นแบบว่า ดูดูซีรีส์วายไปแล้ว
แต่ว่าตอนคืนน่าจะคึกคักนะ ดูจากพวกเนี้ยมีร้านมีเลินเนี่ย
จริงจริง อ่า
โอ้โห
โคตรคึกคัก
โคตรคึกคักเหมือนเราอยู่แบบหน้ามหาลัยอะไรนะ
เออ
จุฬาอย่างเงี้ยเหรอธรรมศาสตร์เนี่ยเหรอ
เอออ่าใช่ใช่ใช่
สยาม
เพราะว่าอันเนี้ยมันก็เป็นมหาลัยของของเขาอะเนาะหมายถึงว่า Kunming อะไร
เออ
University อะไรเงี้ย
เออเออ
จะแบบใหญ่ละมั้ง
อ๋อ นี่มี Supermarket นะข้างล่าง เออ
อุ้ย
เออ
เขามีเป็ดมีไก่อะไรเต็มเลยอ่ะโอ้
น่ารักนะน่ารักนะคนเสื้อชมพูเมื่อกี้น่ารักนะ ใครเห็นบ้าง
เออฉันไม่ได้ดูฉันไม่ได้ส่ง
น่ารักนะ
แต่แต่ว่าจริงๆหนูว่าโซนเนี้ยผู้หญิงน่ารัก
เออ
เนาะโซนคุณหมิงอะหนูเห็นผู้หญิงน่ารักเยอะ
น่ารักน่ารักโซนโซนยูนนานเนาะ ผมให้ภาพรวมยูนนานเลยนะ
เออ
ผู้หญิงน่ารัก
อ่า
เรามาหาอะไรกินกันนะ เราไปไปถามวัยรุ่นไหมล่ะ
ว่า
What do you recommend uh, restaurant อ่ะ in the area เนี่ย <laughs> The best restaurant for you อ่ะ
พออยู่แล้ว
เออ คืออย่างงอ แล้วเขามีชั้นลอยชั้นสองเนี่ยนะ ไม่ได้มีชั้นเดียวนะ เออ
เจ้าเยอะอะเป๋
เฮ้ยแต่ตรงเมื่อกี้ดูคือคักสุดแล้ววะ
ใช่ใช่เดินไปเรื่อยๆก็
หรือว่าเดินขึ้นมาข้างบนนี้
อุ้ยนี่มีร้านชั้น แต่ว่าเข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 ียน
<laughs> ไอ้ร้านนี้ปะที่เขาแปลไทยอ่ะ
ไม่เขาเขา
หนิวแกดูภาษาบนขวา
ดูเห็น
ภาษาอะไรลาววะ
ภาษาลาว
ใช่แล้วแล้วเขาเป็นเขาเป็นเหมือนแปลไทยตอนนั้น <laughs> มันคืออะไรครับ ใครรู้จักบ้าง แปลมาว่ามันคืออะไรนะแตงโมเหรอแตงโมเดือนสิงหานะเนี่ย
เฮ้ยหนูเห็นเขากินเอาเอาเอาปะ
ลองสั่งสักอีเกอร์ก็ได้อะ
เอออีกแกเนาะ อ่ะมา
ได้แล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
บาเย่กว่า
บาเยกว่าแล้ว
<laughs> หรือว่าแบบอะไรนะเมลอนเดือนสิงหา
เมลอนแตงโมอะไรประมาณนี้
อ่าอ่าใช่ใช่แตงโมเดือนสิงหา
อืม เขาบอกว่าคนดังกินเหรอ
เออแล้วเขาบอกว่ามันเป็นผลไม้บนเขายอดเขาสูงอะไรของเขาก็ไม่รู้เว้ย
เออเอออ่ะลองชิมอ่ะ ดาวี่ให้คุณก่อนเลยของแปลกอ่ะ
ฉันได้อยู่แล้วดูนะ
แพงนะชิ้นนี้สี่สิบบาทสี่สิบกว่าบาทเลยนะ
โอ้ แต่เมื่อกี้เขาก็บอกอยู่นะว่าโลละหนึ่งจุดเก้าหยวนหยวน
โลละโลละร้อยมั้ง
เอาโลละร้อยอ่ะ
เออ
ไม่รู้อะ
นี่มันไม่ถึงโลนะจริง
โอ้ยมัน ขีดหนึ่งถึงแบบ
ๆนั่นน่ะดิ
หอมเหมือนกลิ่นมันเป็นแตงอะทุกคน
เขาโกงราคาหรือเปล่าไม่รู้
อืม
ดูเทคเอ้ยมันเหมือนมีเม็ดเลยดำๆอ่ะคืออะไรอ่ะ
อืม เม็ดแต่ฉันว่าน่าจะถุยออกนะน่าจะกินไม่ได้
เออ เหมือนไอ้นั่นเลย ไอ้ละมุดป่ะไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่มันเออน้อยหน่าป่ะ
น้อยหน่าเหรอไม่ไม่รสชาติไม่เป็นน้อยหน่า
แต่ว่าไอ้เม็ดอะเหมือน
แต่ อืมแต่ว่ารสชาติอะกินได้หวานหอม
เออ
อืม
มาชิมหน่อยวะ
หนู
เตจะชอบไหม
อ่าเตกินได้แต่ว่าเตอาจจะไม่ถึงกับชอบเพราะว่าเตชอบผลไม้เปรี้ยว หนูกินได้นะโอเค
ก็เหมือนน้อยหน่าอยู่นะ ความรู้สึกอะ เนื้อแทบไม่มี มีแต่เม็ด
<laughs>
สี่สิบบาทเม็ดล้วนๆนี่ครับโซนนี้ก็จะมีเนี่ยตึกดูดิหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกหกตึกนะแต่มันไม่ใช่แค่แถวเดียวนะน่าจะเป็นแบบสองสามแถวอะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใหญ่อยู่อะ
อ่า
มีข้างล่างก็จะเป็นของกินในร้านค้านะ
อืม
นี่นะครับที่เมื่อกี้ผมเดินมาจากข้างข้างหน้าตึกนะพอเราเข้ามาเนี่ย ระหว่างกึ่งกลางเนี่ยครับเขาจะมีร้านค้านู่นนี่นั่นเหมือนกันเต็มไปหมด เอาไม่ดูเหรอเบเกอรี่
หนูชอบไอ้นี่มากกว่าหนูชอบเมื่อกี้ร้านเค้ก
ฮะ อ๋อเหรออันนี้มีเบเกอรี่มีแบบเต็มไปหมด
ไม่ได้กิน
ไง อืมน่ากินนะ
เซมีพิซซ่าหมูหยอง
โอ้ร้านนี้คนเยอะนะแสดงว่าอร่อย
โอ้ย
ร้านเค้กหนูอ่ะไม่ค่อยมี ซื้อเลยแล้วกัน
ตัวละ
ผมว่าอร่อยแน่นอนหลังจากที่กิน เอ่อขนมปังเข้ามาแล้วนะที่หนึ่งนะ อุ้ยอะไรไม่รู้อ่ะ
หมูหยองอ่ะเออหมูหยองอะไรสักอย่างพอดี
เหรอ ต้องต้องส่องต้องส่อง สิบบาท
ห้าชิ้นสิบบาททุกคน
ทั้งหมดทั้งหมดเจ็ดหยวนเองนะครับร้านนี้ถูกมากสำหรับนักศึกษาเนาะ
อ่าฮะ
เอแคร์รสนมใช่ไหมอันเนี้ย
เออเอแครสนมค่ะลอง <laughs> เอาไปหมด <laughs> ไปเห็นเมื่อกี้มัน <laughs> มันหลุดออกมา
กี่ชิ้นอ่ะ
ห้าชิ้น
ห้าชิ้น
สิบบาท
สิบบาทเกี๊ยวสองบาท แต่ว่าบ้านเราอร่อยอร่อยกว่า
อ่ามันดูเป็นครีมธรรมดา
อันเนี้ย มันเป็นครีมธรรมดาแล้วมันแบบมันไม่ได้หวานหอมแบบมันไม่ได้หวานกลมกล่อมมันไม่ได้หวานเจี๊ยบอะบ้านเขาไม่ได้หวานอะง่ายๆเลย
อืม
บ้านเราบ้านเรามันหวานหวานเวอร์
เอาสิ บ้านเรามันจะมีกลิ่นนมกลิ่นนมกลิ่นอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ย
อืม
มันคือนี่ มันคือครีมที่เอาใส่เค้กอะ
อืม
ครีมเค้กธรรมดา
อ๋อโอเค
ครีมเค้กธรรมดาเรายัด
ครีมนมสดธรรมดา
ใช่เรายัดใส่ใส่ในนี้เฉย
เออ โอเค อันนี้จากคำแปลนะเขาเขียนว่า เอ่อหมูหยองและหอยเชลล์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ๆแสดงว่ามันมีไส้หอยหอยเหรอก็ไม่มีหอยนะ
ไม่มีอ่ะ หมูหยองแล้วมั้ง
<laughs> หมูหยองอะไรขนมปังหมูหยองอารมณ์แน่ทุกคนอ่ะ
ยี่สิบห้าบาท อันนี้อร่อย
อืม
อร่อยเลย
อืมอารมณ์นี้ ตรงกลางอ่ะเป็นชิฟฟ่อน ชิฟฟ่อนนะ
อืมอืม
แล้วก็ข้างข้างข้างนอกอ่ะเป็นหมูหยอง
อืม
อืมนั่นแหละรสชาตินั่นแหละ
เจได้กลิ่นเหมือนมีความคาวนิด
<laughs> ข้าวของหมูหยองมันดี
ๆอืม
หมูหยองข้าว
อืม แต่อร่อยนะอันนี้แบบ
อร่อยอร่อย
อันนี้แบบหวานแบบ หวานเข้มข้นเลยอ่ะ
อืม
อร่อยอันนี้อร่อยชิ้นละยี่สิบห้า
อืมอ๋อ
มีแล้วหอยเชลล์ปะ
หอย มีหอยนี่
เป็นนี้เหรอ
ตรงกลางค่ะเหมือนเขา เอาหอยอะ
อืม
ไปทำเป็นแบบเป็นครีมซอสอะอารมณ์แบบครีมซอสหอย
อืมอืมอืม อืมอืม โอ้ร้านนี้ก็คนเยอะเนี่ย
พอดีอันนี้เป็นแนวแบบพวก
อ๋อฟาสต์ฟู้ดฟาสต์ฟู้ด
เด็กอะเนาะ
เออ
แต่มันแต่มันเป็นฟาสต์ฟู้ดเขานะ
ใช่ใช่ใช่ คนเยอะนะคนเยอะนะ โอ้ยแถวนี้ตอนนี้ก็ เด็กมหาลัยเยอะนะครับ
เฮ้ยอย่างเด็ดอะ
เออเทนะเว้ย
เฮ้ยฟ้าเธอไม่ต้องเกาะฉันก็ได้นะฉันให้เธอเกิด
นั่นนะ
เออ
เฮ้ยสู้เด็กแถวนี้ไม่ได้หรอก
อ่าเหรอเอ้ยได
เรามันแก่แล้ว
้
เฮ้ยโอ้ยร้าน barber โคตรเยอะเลยเห็นมาสี่ห้าร้านละ พี่ยืนเฝ้าอะไรเนี่ยยืนเท่อะไรพี่อะ เฮ้ยคนตัดผมเยอะมากเลย <laughs> ว่าเวอร์เฮ้ยฝั่งนู้นทั้งหมดเลย สองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้เป็นสิบล้านอ่ะเอ้ยร้านนี้คนเยอะโม อาหารทั่วไปมั้ง ก็เล็งๆไว้อยากกินอะไร
เฮ้ยแต่นี่แหละแถวนี้แหละอาหารเด็ดสุดละจากที่ดู
สองวันไม่รู้จะกินครบหรือเปล่าเรานอนที่นี่สองคืนนะฮะพยายามถ่ายมาให้นะ ว่าแหล่งนี้เป็นไงบ้างนะ
那样啦，天顶也看老师，没特色的。
อ่าสวัสดีครับ
เฮ้ยเขามีแบบต้มปลา
เอ้ยต้มปลา
เออเออเอออาหาร
แล้วก็ไก่ไก่ทอด
ยายบอกว่า บอกว่าน่ากินน่ากินพยักหน้าพยักหน้าเดินหนีเพื่อ
เออเฮ้ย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 มีร้านเนื้อปิ้งด้วย ไม่รู้เหมือนกัน นี่นี่
โอ้ยเป็นเป็นเป็นเนื้อปิ้งแบบแบบกระทะแปลกๆด้วยนะจริง
เอออยากกินอยู่อยากกินอยู่ นี่ครับร้านนี้พวกซาลาเปาเป็ดแน่เลยเนี่ย สองสามหยวนเองถูกนะ นี่มีมีเป็ดมารอแล้ว รอไปย่างครับมีนี่ด้วย
ๆเขา
ต้มเครื่องในต้มเครื่องในเกาเหลา
เอ้ยน่ากินนะอืม มันเป็นเป็นมันเป็นแหล่งของวัยรุ่นอะว่าปะวัยรุ่นเขาก็ต้องกินของอร่อยอะ
นั่นน่ะดิ ก็คือร้านไหนเยอะแต่ว่าร้านนั้นอะ
เออ
อร่อย
ใช่ อุ้ยมีเผือก
สรุปว่าสรุปว่าเรากินร้านนี้นะครับผม
มีใส่เผือกด้วยอะ
มันจะมีเมนูมาให้ติ๊กนะครับว่าเราจะเอาอะไรบ้างเนี่ย เป็นหม้อนะเนี่ยเป็นหม้อแล้วก็ พวกนี้จะเป็นแบบพวกผัก พวกหมูพวกอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นอยู่ในหม้อเดี๋ยวไปดูกัน
Two years later.
มาแล้วนะคะทุกคนเป็นเมนูที่แบบ สั่งยากมาก <laughs> อืม
เปล่า
อืม นี่สั่งยากที่สุดใช่ไหมคะเมอร์คู
เออ
สั่งอยู่ประมาณสามชั่วโมงนะทำอีกสองชั่วโมง
ชิมอันนี้ให้ช้อนชิมเหรอ
มีไอ้นี่ด้วยอันนี้หนูว่าช้อนตักแหละมันไม่มีช้อนเต
หรอแล้วเขาไม่กินซุปกันเหรอวะ
ใช่ เขาไม่กินช้อนอ่ะ
เอารู้ว่าเขาใส่ถ้วยกัน
หนูไม่รู้อ่ะ
โอ้ยร้อนแน่เลย
ร้อนดิปิงระวังเด้อ
อร่อยรสดิ
เออ
สดนิดเดียวอ่ะ เอาแปะพอ อร่อยเนาะ
อืมอร่อย หน้าตาเหมือน เหมือนแกงป่า
มันให้เลือกระดับความเผ็ดได้เป็นสั่งเผ็ดน้อย
<coughs> อุ้ยนี่เผ็ดน้อยแล้วเหรอ
อืมเผ็ดปะ
เผ็ดมาก
<laughs> เพราะว่าเจถ้าเจหนูไปสั่งหนูต้องบอกว่าเอาเผ็ดๆแน่เลย
โอ้ย เออเพราะว่าเหมือนมันกำลังแบบอื่นๆอยู่อ่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหมหนูจะเอาเผ็ดๆใช่ไหมเจเลยสั่งเผ็ดน้อยมาเนี่ย
ใช่ เฮ้ยแกคือแบบคือแบบเป็นอาหารที่เผ็ดมากเลยนะอันนี้เผ็ดน้อยใช่ไหมโหอันเนี้ยเนาะหน้ามอเนาะแซ่บๆอ่ะเด็กอะเนาะ
อืม อันนี้เผ็ดแสบท้องเลยอ่ะ
เออเผ็ดแสบท้องเลยหนูก็แบบไม่รู้เหมือนกัน
แถวนี้ไงหมูกรอบเบคอนอะไรอย่างเงี้ยมั้งเนี่ยื
อ ม อืม อืมโคตรเผ็ดอืมโคตรเผ็ดเลยอ่ะ เป็นแกงป่าที่ ไม่ไม่มีพวกแบบกระชายไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นรสชาติแบบพริกอ่ะ แกงป่าปักรวม
อืม
อืมอร่อยมากโคตรอร่อยเลย อ๋อนี่ไงพวกเบคอนอะไรอยู่ข้างล่างนะติง
เออ แต่ว่าให้มานะ ไม่หลอกไม่หลอก
ให้ให้ให้แต่ว่าแบบเยอะมัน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 อยู่ข้างล่างหมด
อืมเนี่ยมีเบคอนนะครับ ติ๊กติ๊กแบบห้าหยวนหกหยวนนะ
โอ้ยโคตรอืมโคตรโคตรเผ็ดแสบท้องเลยอ่ะเนาะ
<laughs> หมูสามชั้นเนอะเหมือนขาหมูเนาะ
อืมอืม
ดีแล้วที่สั่งมาอร่อย
อืมอร่อย อืม
เออ ใครมาก็ลองได้นะ วิธีสั่งก็คือเขาจะมีเมนูให้นะ แล้วก็ติ๊กเลือกซุปเอา อย่างหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้ ดูง่ายที่สุดละ
อืม ถ้วยเดียวอ่ะกินกันสองคน
เออ ไม่ใช่แค่อาหารไทยนะครับที่เผ็ด <laughs> ที่จีนเผ็ดกว่า แต่เรากินเผ็ดได้น้อยละ ใครกินเผ็ดเก่งๆก็ลองมาวัดระดับดูนะครับ ดาวบี้บอกว่าโคตรอร่อยรอบที่ร้านแปดแล้ว
เออ
ถูกใจดาวบี้จัด
มันอร่อยมากอ่ะ อร่อยมากสะใจมาก
อืม
น้ำหูน้ำตาไหลมากทุกคน โอ้ยอร่อย
เผ็ด มันมีความแบบ เข้มข้นเผ็ดลึกๆอ่ะ
อืม
แต่มันไม่ได้แบบเปรี้ยวปี๊ดหวานปี๊ดเค็มปี๊ดไม่ใช่อย่างนั้น เหมือนเบสน้ำซุปเขาดีอ่ะ
ใช่ อร่อยมาก
อืมอืมพูดในร้านเก้าแล้ว
ร้านเก้าขอบคุณที่สั่ง
ไม่
ขอบคุณที่สั่งไปสั่งนะ
ใช้เวลาสั่งโคตรนานเลย
คือสั่งนานมากอ่ะ นาง
มันงงตอนแรกมันงงเพราะว่า เหมือนเมนูหนึ่งอ่ะ มันมีให้ติ๊กซุปใช่ไหมหลายๆซุปอ่ะ
อืม
เราก็บอกว่าเอานี้กันนี้สองสองส่งซุปปุ๊บแล้วเขาถามเอาเอาผักอะไรบ้างเราก็ทีนี้เรางงแล้วว่าเอ้ยถ้าใส่ผักแล้วมันจะใส่ในถ้วยไหนวะยังไงวะ
อ่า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 
แต่ก็ลืมคิดไปว่าเออจริงๆก็สั่งไปเลยสองแผ่นแผ่นละซุปจบ แต่จากที่ดูนะคนที่มานะ สามคนสองคนสี่คนน่ะ
เขาก็กินวันเดียว
เขากินแค่หม้อเดียว
อืม
ก็เลยยังไม่ได้สังเกตว่าแล้วเขาสั่งแค่ซุปเดียวเหรอวะแต่สั่งแบบถ้วยใหญ่เหรออะไรอย่างเงี้ย
สรุปว่าหนูว่าซุปอะเป็นซุป base เดียวกันแต่ว่าเครื่องอะเครื่อง
อืม
main หลักอะประมาณว่าสิ่งแรกที่ใส่อะคืออะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
สิ่งที่เยอะที่สุดอะคืออะไรไงเพราะว่ามันจะมีไก่มีกุ้งมี มีหมู มีขาหมูมีเนื้ออะไรอย่างเงี้ย ประมาณว่า main หลักคือนี้เสร็จปุ๊บอะแล้วเราก็ท็อปปิ้งเพิ่มอะ
อืม
ว่านี่นี่นี่อะไรเงี้ยหนูว่าอย่างนั้นนะ
อันนี้ก็ท็อปปิ้งอะไรไม่รู้อะหมูทอดเลือด
เออท็อปปิ้งเยอะมาก
เบ แฮม ผัก แต่เยอะเยอะมาก
แล้วหลักๆอะหนูว่าคนขายอะเขาดูอินดี้เว้ยเขาอะเหมือนแบบ
ของ ของขายดูกินเกียน
ใช่เขาไอ้นี่ไปเรื่อย
Yeah yeah I I have I have 支付宝
พูดบอกโอเค
<laughs> but they they no coke อ่ะ I only water in yeah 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 no coke no coke
ทำไมอะ อ้าว
เขาไม่มีโค้กไง
อ๋อ น้องคนที่มาช่วยสั่งใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs>
อืมน้องคนไม่รู้สั่งอ้าวเราไม่ได้อัดไว้เลยทั้ง
เออ ค่ะ
น้องก็บอกว่าค่าค่าจ่ายของคุณคือเก้าสิบเจ็ดหยวน คุณสามารถจ่ายด้วย WeChat แล้วก็
อืม
Alipay ได้
อืมอืม
ประมาณนี้ครับ อร่อย
อ่ะ
เมื่อกี้เขาแก่มาบอกแล้วว่ายังไม่จ่ายตังค์เลยอ่ะขอดูบิลด้วย ขอให้คนอื่นมาบูทั้งหมดก็สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับเก้าสิบสี่หยวนนะครับผม แต่ว่าโคตรเยอะเลย
โคตรเยอะเลยกินสักสามสี่คนได้เลยเนาะ
เราสั่งท็อปปิ้งเยอะด้วยแหละปกติมันถ้วยหนึ่งมัน ประมาณร้อยห้าสิบ
อ่า
ประมาณนั้นประมาณร้อยห้าสิบ นั่งนั่งกินอยู่นะครับก็มีคนจีนมาถามแล้วข่าวชื่อมา หน้าผมจีนใช่ไหม
จีน
ก็บอกเอาชื่อเอาชื่อ
แล้วแถมที่สำคัญ ไปไปไปเรียกอันนี้ด้วยนะเราป้านเราป้านเหรอ
เราเราบ้าน เราบ้านเราบ้านรับลูกค้าด้วย
อันน่ะทำมาแบบเชี่ยว
อยู่คุยสั่งของไม่รู้เรื่องเลยออกเชียว เรียบร้อยครับหมดไม่เหลือซาก
โอ้ โคตรอร่อย
เราบ้านเอาชื่อเอาชื่อจุดจุด นี่ครับร้านนี้นะครับผม รั้วมหาลัยเหรอ
เออหลังมอหลังมอ
บริเวณหลังมอหลังมอยามค่ำคืนนะครับผม
ซึ้งจะจัดร้องไห้กันใหญ่เลยคนนี้
เออ เผ็ด
ก็ดอกไม้เขาขายเยอะมากเลยอ่ะ
อ่าฮะ
อยากได้สักสักช่ออยู่
นั่น
ต้องเป็นลูกเนี่ยเธอจะกินไหมเนี่ย
เอาเดี๋ยวเอาดิเดี๋ยวเข้าไปซื้อ โค้กดีกว่าเนาะอยากกินโค้กปะที่อยากกินแล้ว อ๋อเฮ้ยราคาถูกมากเลย
อุ้ยเออฉันเห็นเด็กๆกิน
ขวดละสิบห้าบาทสิบบาท
เป็นกินเป็นถังเลย
กินทีเหรอ
เออ
สิบห้าบาท ก็คือแบบรั้วมหาลัยเอ้ย ไม่ถึงห้าบาทวันนี้
นะ
ศูนย์จุดแปด
อุ้ยบ้าไปแล้ว
ยังไง
อยู่มหาลัยนี่อยู่หนัง
เอ้ย อยู่หลังมอนี่วันนี้สิบเท่าไหร่นะห้าห้ายี่ห้าสิบสองบาทห้าสิบตังค์นะครับอันนี้ สิบสองบาทห้าสิบ อืม ดูเบียร์ที่นี่ อะไรเนี่ยยี่สิบบาท
ถูกมาก
อันไหนอ่ะทำไมมัน
เบิร์ก คอสเบิร์ก
เขาเบิก สามสิบกว่าบาท อันนี้เป็นเบียร์แถวหลังมอนะครับผม นมอะไรครับ
นมวัวแดงไม่ใช่
โอเคครับ ลองเลยแต่กล่องเหมือนนะ
ไม่
กล่องได้อยู่นะ
เป็นนมแบบดั้งเดิมของเขาอะไรสักอย่างอ่ะ
อืมอืม
ดูกล่องก็รู้ว่าน่าจะ
ชิมชิม สองหยวนเหรอ
อร่อยมาก
สองหยวนเหรอ
สองหยวน
ขอชิมหน่อยครับ
นมที่ถูกที่สุดตอนแรกแบบหาอยู่ว่าจะกินนมอะไรดี
สิบบาท นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยว
อร่อยดี
เมื่อกี้เจอน้องคนไทย
ไปเดินเล่นกันเออเมื่อกี้เจอน้องคนไทยด้วยนะประมาณสามคนนะเขามาเรียนที่นี่เนาะเรียนแบบเขาบอกว่าสอนภาษาอะไรอย่าง
เรียนปีสามแล้ว อ
อืม
ืม
ดีใจนะได้ยินเสียงคนไทยอ่ะเพราะว่ามันแบบ หายากมากเลย
เออน้องบอกว่าเอ๊ะทำไมเสียงเราฟังออกเลย <laughs> ขำอ่ะ
เสียงเราฟังออกกันแล้วน้องก็ถามเหรอน้องก็คุยกันเองเหรอ
เออแบบไม่แบบว่าประมาณว่า น้องน้องคนนั้นที่พูดไงน้องเขาบอกว่าเออทำไมเสียงเสียงพูดแล้วฟังออกเลยไงคือเหมือนเขาก็เลยแบบอ้าวอะไรเงี้ยเหมือน
เออเขาก็งง บอกปกติแต่ว่าเขาก็ไม่เคยเจอคนไทยเหมือนกัน
เออใช่
ก็เจอแต่ว่าเขาก็บอกมีคนไทยเยอะนะ
อ๋อเหรอ
ที่เนี่ยใช่ใช่
อ๋อคนไทยที่มาเรียนใช่ไหมแต่อาจจะไม่ใช่แบบมาเที่ยวเหมือนเรา
ใช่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 ที่มาเรียนนะที่มาเรียน ดูเดี๋ยวผมพาเดินดูนะครับผมบรรยากาศหลังมอนะ Yunnan normal university นะครับผม
เฮ้ยดอกไม้สวย
ทำอะไรกันนะ
谢谢姐妹哦，
อ๋อขายเครื่องประดับ
喜欢可以试戴哦，小伙子也能，小小小哥哥小姐姐都适合的。
เธอทำปะล่ะ
เขาฮิตมากเลยเหรอเดี๋ยวไปส่องให้ดู เออฮิตว่ะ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  มันจะโดนกินอย่างนี้เขากำไรล้วน
แต่ถ้าเป็นตุ๊กตาสามารถไม่ได้ไง
ๆอืม นี่ตรงนี้ไงตรงนี้ตรงนี้เลยโอ้โห
อุ้ย
เด้งต้องเด้งต้องเด้งบอกเออนั่นแหละ นั่นแหละลูกโอ้ผมโดนขอบมากกว่าวะ ได้ครับอุ้ย ใกล้เคียง ใกล้เคียงใกล้เคียง
โอ้โหขนาดเมื่อกี้กูลงแล้ว
ถามถามก่อนว่าเคยมีใครทำได้หรือเปล่า
แต่พอเวลาแบบผู้หญิงได้แบบดอกไม้มันจะดูสวยเนาะ
เนอะสวยขึ้น
เออ
คนนี้ก็น่ารักนะคนนี้
อืมน่ารัก
อ้าวสรุปคนไทยขอโทษครับ อันนี้ไม่บอกราคานะครับ แต่ปกติผมเห็นประมาณ สองร้อยอ่ะไม่แพงเนาะ
ไม่แพงสวยด้วย
อืมสวยด้วยครับ
แบบเวลาที่แบบเดินไปด้วยกันแล้วแบบผู้หญิงถือดอกไม้อย่างเงี้ยเนาะมันจะรู้สึกว่าแบบผู้ชายแบบเออรักมาก
เออ มีความมีล้ำค่า
เออแล้วผู้ชายแบบ
อันนี้คือแบบอยากให้ซื้อให้ก็บอก แล้วไม่รู้ต้องเอาไปทิ้งที่ไหนเก็บไม่ได้
แค่สองวันก็แบบได้ได้ชมเชยสองวันน่ะเลย
ฮะ <laughs> ชิลเนอะ
ใช่ชิลแต่
หลังมอนี่มันชิลจริงๆ
ชิลแต่หนาวมาก
อืม พาเดินเล่นหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เอ้ยหลังมหาวิทยาลัยยุนนาน normal ตึกเราอยู่ไหนจำได้
จำได้จำได้ ตึกเราอยู่ข้างหน้าข้างใต้เป็นร้านเบเกอรี่
อืม อ๋อนี่ป่ะ hotel เราอยู่ในนี้ป่ะ
ใช่ hotel
อ๋อนี่ไงชั้นแปด F นี่ของเราเนี่ย
เออเออ
เป็นแสงๆไว้เนี่ยนอนอยู่ชั้นนั้นนะครับผม นี่เปล่าเฮงปิ่งซูเปอร์มาร์เก็ตนี่เปล่าที่เขาอาจจะบอกว่าถูก ถ้าที่แบบลงไปข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย
สงสัย
ใช่ไหมไป survey ป่ะล่ะ
เออเอาอยากได้ไป
แบบไหม
ระวังนะ
เดี๋ยวไป survey ให้นะครับ เราเดินเข้ามาจากทางหลักนะครับนี่ น่าจะใช่หรือเปล่าที่น้องน้องเขาแนะนำมานะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ถูกกว่าข้างบนอีกนะ เออ โอ้นี่เปล่าที่เหมือนผีสิงนี่เปล่า ใช่ปะเออใช่นี่ไงน้องเขาบอกเหมือนบ้านผีสิงอยู่ดิ มีบ้านผีสิงจริงๆด้วย ใครอยากเข้าไปดูบ้างผีจีนบ้าง ว้าวผีจีนว่ะผีกองกอยหรือเปล่ารู้จักแต่ผีกองกอยอะถ้าผียุคปัจจุบันไม่รู้จักแล้วอะ <laughs> พอ survey ดูราคานะครับผมอ๋อนี่ไงที่น้องบอกว่าถูกไง
อ่าเบียร์อุ้ย
เบียร์ยี่สิบห้าบาทเบียร์อะไรอันนี้หรอ
สี่จุดแปด เออเมื่อวานเราเพิ่งกินอยู่เลยเมื่อวานสิบที่รีเจียงสิบบาท
หรืออันนี้ไม่รู้ หนูอันนี้สิบห้าบาท
บ้าไปแล้วอ่ะกินเบียร์แบบราคาเท่าพอๆกับน้ำเปล่า
เบียร์ วี แปด สิบห้า ห้า สามสิบห้าประมาณสิบหกบาทสิบเจ็ดบาทกระป๋องใหญ่ด้วยกระป๋องห้าร้อยมิลลิลิตรแบบขวดขวดละเท่าไหร่อะไรเนี่ยทูทูเวิร์กเหรอ
เออ
ขวดละสิบสองบาท
ว้าโคตรโคตรเดือดเลย
โคเปนเฮเกนเดนมาร์กทูเบิร์กสิบสองบาทเหรอไม่แน่ใจนะใช่หรือเปล่าหนู
ฮะ
อันนี้ไม่รู้ใช่หรือเปล่าสิบห้าบาท
แกมันมันถูกกว่าน้ำเปล่าอีกอ่ะ
ยี่สิบห้าหรือสิบห้าไม่รู้อะไม่ได้ส่องอะ
เออแกมันถูกกว่าน้ำเปล่าอีก
ถูกกว่าน้ำเปล่าอีก
อะไร
ขวดใหญ่แปดบาท
อ่า
อันนี้ถูกแปดบาทนี่น่าซื้ออยู่เหมือนเป็นแบรนด์ของเขาเองปะถ้าเดานะ
เออเอาไปปะ
เออเอาไปได้นะเนี่ยหนึ่งจุดห้ารุดแปดบาทเอง
ถ้าถึงยังไงเราก็ต้องกิน ใช่ใช่ถึงยังไงเราก็ไม่พอหรอกสองขวดอะ
เออ น้องแนะนำมานะขอบคุณน้องเลยนะถ้าน้องได้ดูถ้าน้องได้ดูคลิปก็ขอบคุณมากนะครับผม
น้องคนจีนที่เรียนปีสามนะคะที่อ่ามหาวิทยาลัยยูนาน
น้อง เออน้องคนจีนที่เรียนปีสามนะครับ Yunnan normal university นะครับน่าจะเป็นเบียร์ที่ถูกที่สุดนะที่ผมเคยเห็นหน้านี้นะกระป๋องละสิบบาทนะครับผมดาลี่ วี แปด นะสิบห้าสิบหกประมาณสิบหกบาทนะครับผมสิบหกสิบเจ็ดก็ถูกอยู่ดีอะถูกถูกมากถูกมากโซนเบียร์โซนแอลกอฮอล์นะนี่โซนเหล้านะอันนี้น่าจะเป็นเหล้าขาวนะเป็นเป๊กๆเลยนะเนี่ยประมาณเกือบยี่สิบห้าบาทนะเนี่ย
โอ้เราขาวแบบ
เป๊กหนึ่งดูขวดดูขวดดูความพรีเมียมของขวดโอ้โหเพลวพลาวเลยห้าสิบหกหยวนนะครับผมคูณห้าเข้าไปนะ
โอ้ขายเป็นโลอะไร
อันนี้อะไรครับทุกคนรู้จักไหมเนี่ย Beef Flavor เนื้อครับผมยังไม่รู้เป็นเนื้ออะไรอ่ะนี่ครับมาม่าอบแห้งนะมาม่ากรอบนะมาม่าเด็กกินเล่นนะ
ขนม เล็กๆน้อยๆเนาะเยอะแยะไปหมดเลยเขาขาย
เออ อันนี้ขายเป็น สิบสี่จุดสี่ หยวนต่อห้าร้อยกรัมนะครับผม
ใช่
ดูแค่ตัวเลขก็น่าจะรู้กัน
เออขายกันเป็นกิโลอ่ะขนมนี่นะคือด้วยความที่มันอยู่หลังมอเนาะแต่เนาะเด็กเขาก็เอาไปอย่างละนิดอย่างละหน่อย
นะ ตรงนี้นะ แสดงว่าเขาไปชั่งตรงโน้นเนาะแล้วก็เออดีเนาะมันแบบค้าๆได้นะไก่อัดไก่แบบว่าซีนมาเนี่ยร้อยกรัมเท่าไหร่สามสิบบาท
อันเนี้ยน้องเห็น อันเนี้ยน้องเห็นในที่เอ่อรถไฟฟ้าเอ้ยรถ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 ไฟอ่ะ
ใช่ไหม เออน่อง
เหมือนเขาเอาไปแทน
น่องไก่นะฮะประมาณสามสิบกว่าบาทนะฮะตีนไก่นะฮะแพงนิดนึงเนี่ยตีนนะ
เออเออใช่ตีนตีนแพงเนาะ
เอออู้ปีกไม่รู้ราคาเท่าไหร่แต่โคตรปีก
เออ ละลานตาจะจัดอะของกินเขาอะ
อืมนี่ทุกส่วนนะเอามาซีดได้หมดไม่รู้ว่าหมดอายุเมื่อไหร่ <laughs> ขายดีนะ กั้งอบกรอบนะครับผมแสดงว่าขายดีนะอันนี้
อืม
หมดแล้วนะอันเดียวนะ เป็ดเหรอไม่รู้ว่าส่วนไหนเหมือนกันนะดูว่าให้มาทั้งตัวนะ
ไปไปอบ
สามร้อยกรัมนะเป็ดนะ ไม่แพงนะเป็ดห้าห้าสิบบาทอะ แพ็กเกจดูคุ้มจัด เราเข้ามาในโซนนี้นะครับ ใครบอกว่าไส้กรอกจีนเล็ก
ครับ โอ้โห
พี่ไม่เล็กนะครับอันนี้เขาเรียกว่าฟุตลองอันนี้เขาเรียกว่าพ่อฟุตลอง บ้านเรามีฟุตลองอันนี้ใหญ่กว่าฟุตลองนะครับผม ผมบอกเลยว่าเส้นรอบวงนั้นเยอะมาก <laughs> เราพูดถึงไส้กรอก โอ้ อันไหนอร่อยครับบอกด้วย
อันนี้
อันไหนห้าวชื่อบอกด้วยเน้นพระเอกเหรอ
อันนี้อันนี้ เออเน้น
เน้นพรีเซนเตอร์เหรอ
เออเขาชื่ออะไรไม่รู้เนี่ย
รู้จักเหรอ
หนูว่าหนูน่าจะเคยเห็นเขาเล่นนะ
เปิดยังไงครับเนี่ย
ไอเนี่ยเดี๋ยวให้โชว์ดูแพ็กเกจ
ดูแพ็กเกจดูน่ารักจัดนะ
น้ำผลไม้
กี่กี่ดีกรีครับน้ำผลไม้
ขอขอชิมรสชาติหน่อย <laughs> ไม่รู้
เปิดยังไงไม่รู้อะ
เฮ้ยป้า
ไม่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 
อ๋อแค่นี้เอ้าแค่เนี้ย
เออ เออโอ้ มันเป็นเหล้าขาวเลยนะ
บ้าเหรอน้ำผลไม้แก
อืมกลิ่นนี่มาเลยอะ ข้างล่างมีดำๆด้วยจุดหนึ่งไม่รู้อะไร
ดูแล้วดูแก้วความความตะมุตะมิของแก้วเขาดิ
เออ
ดูแก้วเขาดิ
ได้ทิ้งกันตรงนี้แหละ แรง
หืม
ก็เขาบอกว่าสี่สิบสองเปอร์
สี่สองดีกรี
สี่สองดีกรี
อุ้ยแต่ว่าพอจิบนิดเดียวแต่พอจิบพอจิบนิดนึงอ่ะแกรู้ป่ะร้อนลงคอแบบ อย่างเงี้ยแต่มันหอมนะ
หอมมากเลยปิดไว้ก่อน
เฮ้ยพอกินกินลงไปแบบมันจะหวานปากรู้สึกไหม
แต่จิบนิดเดียวของหนูกิบเยอะกว่ามั้งโอ้โห
เนอะ
เมาแน่นอนแหละ
อุ้ยทุกคน
คนที่คนเราเราไม่เรากินไม่เป็นอยู่แล้วไง
ใช่เรากินไม่เป็นเว้ยแล้วคือ คอมันเป็นอย่างนี้เลยอ่ะมันร้อนแบบอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
อืม
อันนี้เมื่อกี้อย่าเรียกว่าจิบเลยเมื่อกี้แค่เอาลิ้นแตะ
อืม
โอ้ของดี ของดี <laughs> แล้วดูแพ็กเกจ
จบรีวิว
จบรีวิวเมา
<laughs> แรงจัดจัด
ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าใครติดต่อเราไม่ได้ก็ให้รู้ว่าเรานอนอยู่ตรงนี้เพราะเราเมา
เออแรงจัดจัดดูที่เราที่ดูที่นั่งเรา
อ่า
โคตรจะอยู่กลาง
อยู่กลางเอ่อ เซ็นเตอร์พอยต์
เออเหมือนจะเป็น
<laughs>
เออเป็นแบบว่ากลางตึกนะ
รีบกลืน
เรียบร้อย อ๋อ